สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่บทเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนออนไลน์ คุณครูเชื่อว่านักเรียนคงจะเริ่มคุ้นเคยกับการเรียนออนไลน์กันบ้างแล้วใช่ไหมคะ คุณครูขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคน และจดจำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากความบังเอิญ แต่มาจากความขยันหมั่นเพียรค่ะ เราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ ก่อนจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนในวันนี้ คุณครูมีคำถามมาสอบถามนักเรียนค่ะ ว่านักเรียนเคยได้ฟังนิทานบ้างไหมคะ เอ๊ะแล้วชอบอ่านงานเขียนประเภทนิทานหรือเปล่า แล้วทราบไหมคะว่านิทานคืออะไร ถ้ายังไม่ทราบ วันนี้เรามาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย ความหมายของนิทาน นิทานหมายถึง เรื่องที่เล่าต่อๆกันมา เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง หรือมีการผูกเรื่องขึ้น โดยใช้วาจา หรือเป็นการเล่าที่มีภาพประกอบการเล่า โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ประกอบ เช่น หนังสือภาพ หุ่น การเล่าปากเปล่า การใช้คนแสดงเพื่อให้ผู้ฟังเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน และให้ความรู้ เป็นเครื่องบันเทิงใจยามว่าง และถ่ายทอดความเชื่อ ความศรัทธาเลื่อมใสในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางครั้งก็สอดแทรกคติหรือคุณธรรมสอนใจลงไปด้วย และเด็กๆทราบไหมคะว่า นิทานมีความสำคัญต่อเรายังไง นิทานให้ความเพลิดเพลิน สนุกสนาน และผ่อนคลายความเครียด สร้างเสริมจินตนาการ การส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม กระชับความสัมพันธ์ในครอบครัว สะท้อนให้เห็นถึงสภาพของสังคมในอดีตในหลายๆ ด้าน ช่วยพัฒนาเด็กๆ ทางคุณลักษณะชีวิต พัฒนาบุคลิกภาพของเด็ก พัฒนาด้านความรู้ และสติปัญญา รวมถึงทักษะและความสามารถทางภาษา ซึ่งประเภทของนิทานก็มีหลากหลายประเภทด้วยกันนะคะ วันนี้คุณครูจะจัดกลุ่มนิทานประเภทต่างๆ มาให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง 9 ประเภทด้วยกัน มีอะไรบ้างนั้น เรามาดูพร้อมๆ กันเลยค่ะ ประเภทที่ 1 นิทานสุภาษิต ประเภทที่ 2 นิทานพื้นบ้าน ประเภทที่ 3 นิทานชาดก ประเภทที่ 4 นิทานเกี่ยวกับเทพเจ้า ประเภทที่ 5 นิทานเกี่ยวกับพืชและสัตว์ ประเภทที่ 6 นิทานสะท้อนสังคม ประเภทที่ 7 นิทานอธิบายเหตุผล ประเภทที่ 8 นิทานตลกขบขัน และประเภทที่ 9 นิทานวีรบุรุษ นักเรียนคงจะงงกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าแต่ละประเภทมีความแตกต่างกันอย่างไร เราไปดูพร้อมๆ กันเลยค่ะ เอาละค่ะ มาดูกันเลยว่านิทานแต่ละประเภทมีข้อแตกต่างกันอย่างไร ประเภทแรก นิทานสุภาษิต เป็นนิทานที่มีผู้แต่งขึ้น เพื่อเป็นบทสอนใจผู้อ่านและผู้ฟัง จะมีคติหรือข้อคิดลงท้ายเสมอ ประเภทที่ 2 นิทานพื้นบ้าน นิทานพื้นบ้านเป็นนิทานที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวบ้านในแต่ละท้องถิ่น หรือเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละท้องถิ่นค่ะ ประเภทที่ 3 นิทานชาดก นิทานชาดกเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของพระพุทธเจ้าในพระชาติต่างๆ ทั้ง 10 ชาติ ประเภทที่ 4 นิทานเกี่ยวกับเทพเจ้า นิทานเกี่ยวกับเทพเจ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเทพเจ้าในลัทธิศาสนาต่างๆ มุ่งสร้างความเชื่อ ความศรัทธาแก่ผู้อ่านและผู้ฟังค่ะ ต่อไปมาดูกันที่ประเภทที่ 5 นะคะ นิทานเกี่ยวกับพืชและสัตว์ รวมถึงสิ่งต่างๆ นิทานประเภทนี้แต่งขึ้นเพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนของเด็กปฐมวัย ช่วยเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กๆ และช่วยให้เด็กรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ประเภทที่ 6 นิทานสะท้อนสังคม นิทานสะท้อนสังคมแต่งขึ้นเพื่อแสดงให้เห็นถึงสภาพสังคมที่เป็นอยู่ หรือที่ควรจะเป็นในอนาคต ประเภทที่ 7 นิทานอธิบายเหตุ นิทานอธิบายเหตุเป็นเรื่องราวของเหตุที่มาของสิ่งหนึ่งสิ่งใด และอธิบายพร้อมตอบคำถามเรื่องราวนั้นๆด้วย ประเภทที่ 8 นิทานตลกขบขัน นิทานตลกขบขันเป็นเรื่องเปรียบเทียบชีวิตความเป็นอยู่ มีมุกที่ตลกขบขัน เป็นเรื่องราวแปลกเกินความจริง และประเภทที่ 9 นิทานวีรบุรุษ นิทานวีรบุรุษเป็นนิทานที่อ้างอิงถึงบุคคลที่มีความสามารถและมีความกล้าหาญค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้รู้จักนิทานเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ทั้งในส่วนของความหมาย ความสำคัญ และประเภทของนิทานประเภทต่างๆ นักเรียนเคยได้ฟัง หรือเคยได้อ่านนิทานประเภทไหนกันบ้าง แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ มาลองดูกันว่าในคาบหน้าคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรให้นักเรียนมาร่วมสนุกกัน รอติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย